เพียงสิหั่นฟักทองไว้เฮ็ดสังขยาฟักทอง ฟักทองมันหน่วยใหญ่ แล้วสิเฮ็ดแบบสังขยาในหน่วยฟักทอง มันหน่วยใหญ่เลยบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้นนะ แบ่งเอา ก็เลยสิแบ่งไว้ถ้าแกงถ้าอ่อมนำ แล้วก็สิเฮ็ดสังขยาฟักทองแบบที่ว่าผสมลงไปในสังขยาเลยหั้นนะ แล้วจั่งเอาไปนึ่งแบบนั้นนะคะ แต่ก่อนเฮ็ดเอาสังขยาในหน่วยฟักทอง ถ้ามันหน่วยน้อยๆ พอดีตะเปาะตะแปะ อันนี้มันหน่วยใหญ่ เมื่อคืนก็แบ่งใส่แกงหน่อไม้ไปแล้ว นี่ก็ยังหลายๆ อีกอยู่ เลยสิหั่นเฮ็ดขนมนำ แล้วก็สิไว้แกงถ้าอ่อมนำ หั่นไว้ หั่นแล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้พุ้นล่ะค่ะ วันพระพุ้นล่ะ จั่งสิเฮ็ดสังขยาฟักทองใส่บาตร เพราะว่ามันได้ผ่า มันได้ผ่าฟักทองแล้วนะ ก็เลยหั่นไว้มันแล้วซะ นี่หั่นเฮ็ดขนมก็สิหั่นน้อยๆ บางๆ แหน่ ต่อไปก็สิหั่นเป็นชิ้นเป็นคำไว้ถ้าใส่อ่อม มื้อแลงก็สิอ่อมเนื้อกินมื้อแลงนี่ละ จะให้ปังปอนซื้อเนื้อมาอ่อม พอแล้วมั้ง เฮ็ดขนมส่ำนี้พอละ บัดนี้สิเฮ็ดเป็นชิ้นละคำละคำ แบบนี้ ชิ้นส่ำนี้ ไว้ถ้าอ่อม ใส่ไว้นำกันนี่ล่ะ อ่อมไก่ก็ได้ อ่อมเนื้อ อ่อมหมูก็ได้ แต่ว่าอ่อมใส่ไก่นี่สิแซ่บกว่าอยู่ แต่ว่าต้องเป็นไก่บ้านเด้ค่ะ ต้องเป็นไก่บ้าน แต่ก่อนพ่อเพิ่นก็ พ่อของปังปอนน่ะนะ ที่เพิ่นนอนอยู่นา เพิ่นก็สิคั่วไก่แล้วเพิ่นก็สิเอาเข้ามาให้ นี่เพิ่นบ่ได้เอาเข้ามาให้ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ เพิ่นบ่ทันได้เข้ามาเอาน้ำ ถ้าเพิ่นเข้ามาเอาน้ำเอาหยัง ถ้าว่าบอกเพิ่น พ่อคั่วไก่มาให้จักโตแหน่เด้อ เพิ่นก็คั่วมาให้ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่นา เลี้ยงไก่อยู่นา เลี้ยงงัว เลี้ยงควายอยู่นา เพิ่นก็เลยพากันอยู่นา พ่อกับแม่นั่นน่ะ น้องปังปอนมีคนหนึ่งผู้ชายอายุ 20 ปีนี่ล่ะ เพิ่นเรียนนาฏศิลป์อยู่ อยู่กาฬสินธุ์ มีลูกชายสองคน ปังปอน แล้วก็น้องชายของปังปอน น้องชายปังปอนเพิ่นก็ดี เพิ่นก็ดี เพิ่นก็รับเฮาได้ เพิ่นก็ดีนำเฮาอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เว้าดีดี มาจั่งซี้ก็ มีหยังให้ซอยบ่ เพิ่นก็ว่า ดี น่ารัก เดือนเมษานี่ล่ะ สงกรานต์แล้วเพิ่นจั่งสิมา แล้วเพิ่นก็มาปีใหม่ว่าหั้น แล้วก็สิมาเมษา เมษาแล้วก็สิตุลา เพิ่นล่ะ เพิ่นปิดเทอมเพิ่นก็มา น้องชายของปังปอน เรียนนาฏศิลป์ ค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อแลงสิอ่อมเนื้อสู่กินเด้อ